จ้ะเพื่อนๆอู้นี่ของแท้ของแท้ ดูกอนี้ อืม ดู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  มา อุ้ยมีเยอะเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวรีบสาวดีกว่านะมันจะมืดจ้ะ สะออนคักจ้ะ นะ ดูจ้ะทุกคน นี่เด้อ ขอบเขาดูดิเห็นปะ เนี่ยเอา เอ๊ะ มันจะเปื่อยนะ สวัสดีจ้ะทุกคนเราก็มา คิดว่ามา เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเห็ดเนี่ยเน่าเสียหมดหรือยังเนาะมามาชมกันจะมืดมืดจ้ะเที่ยงกว่าเนี่ย ในกล้องอาจจะดูสว่างนะเพื่อนๆแต่มืดมากเลยเราเจอเห็ดได้แล้วเพื่อนๆมาดูดิ เดี๋ยวนะเราขอเอาเท้าเหยียบต้นไม้ก่อน เพื่อนดูดินี่ อุ้ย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  ดูเห็ดดิงามนะ เก็บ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  มาคนเดียวนี่แหละไม่มีใครเขาอยากเก็บเลยเห็ด เราเก็บของเราคนเดียวเดี๋ยวเสียดายของ แต่ว่าไม่ได้ไปลึกอะไรนะ แค่ตื้นๆนี่อ่ะจ้ะ รีบเก็บแล้วเดี๋ยวตัดขาที่บ้านนะจ๊ะ สองดอกสามดอกนี่ก็จะเต็มกระป๋องแล้วเนอะ ทุกคนนี่ นี่ดอก ดูดีเพื่อนๆดู อุ้ยสะออนนะ เสียดายเห็ดแสงมีหน่อยหนึ่งจ้ะต้องรีบ นี่จ้ะ เพื่อนดังมั่งนะสายอ่ะ รีบ เก็บให้คนเดียว พี่ๆเขาไม่เอากันแล้วจ้ะ มาดูดินี่เพื่อนๆ โอ้นี่ ดอกมัน ดูดิ สะออนนะ เห็ดเยอะเลย มาจ้ะ นี่ เห็ดดอก วันนี้คัดนางงามเลยนะเหมือนเดิม ดอกเล็กไม่เอา เพื่อนๆเอ้ยเอ้าดูดินี่ <laughs> ได้อยู่นะเอ้า เห็ดมันปู ดูดิ นะ ได้เลยจ้ะ งามละจ้ะทุกคน ดอกขนาดนี้นะดูขาดิ นี่เอานะจ๊ะขาโอเคมากดูดิ ขายาวเห็ดจะเป็นสีนี้เยอะนะจ๊ะเพราะว่าโดนน้ำเยอะจ้ะ แต่ก็งามอร่อยเหมือนกันจ้ะ ขายังเหลืองอยู่นะ มันแก่จ้ะ อันนี้ได้เนื้อเวลาเราอบ มันจะได้เนื้อมากเลยจ้ะ เพื่อนๆอู้นี่ของแท้ของแท้ ดูกอนี้ อืม มา อุ้ยมีเยอะเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวรีบสาวดีกว่านะมันจะมืดจ้ะน่าจะเก็บได้แค่ชั่วโมงกว่าๆ ไม่มีใครเก็บเลย โอ้ยเอาหญ้าออกมั่งก็ดีจ้ะ โอ้โหเพื่อนดอก นี่อีกหน่อย มา นี่สองดอกจ้ะ โอ้ยเมื่อกี้นี้เดินข้ามมาเกือบเหยียบได้ทุกคนดูดิ เหยียบเกือบเหยียบ จ้ะ โกยเลยนะอืม แล้วก็เอาหญ้าออกบ้าง ไปตัดขาบ้านจ้ะนี่ นี่จ้ะทุกคน นี่โอ้ย งามมากเลยจ้ะ มีเริ่มเสียแล้วก็มี ขาดูขา อยากให้เพื่อนดูขาดิ ดูขาเห็ด นี่สองดอกนะ โอ้ยหักเลยเอาเอาต้องยอมรับต้องยอมรับได้แค่นี้ จ้ะทุกคน โอ้ เห็ดนะ เห็ดเยอะเลยจ้ะ ใต้ร่มแบบนี้ยังไม่เสียเลยจ้ะยังมาเก็บได้อีกอยู่ โอ้ยดีใจจังเลย ดูขาเห็ดดิว้าว มันว้าวมากเลยจ้ะนี่ โอ้โหขาเห็ดเพื่อนๆเอ้ย มาจ้ะ งามจ้ะงาม กำลังกินเลยอะ เห็ดได้ ได้ความร้อนนิดนึงสิบองศาเนาะ อันนั้นเล็กๆอยู่เลยเห็นปะนะ เป็นดงเลยนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ นะ <laughs> เก็บหน่อยเก็บหน่อยเอาเฉพาะดอก ที่อ้วนๆหน่อยเนาะ นี่ก็อ้วนนะ เอาไว้ก่อนนั้นไม่ไหวเล็กเกิน นี่แป๊บเดียวเพื่อนดูดิ แป๊บเดียวเพื่อนดูโอ้ย สะออนคักจัง นะ ดูดะ เพื่อนเอา นี่นี่นี่ โอ้ย มีแต่ดอกแบบ บอกได้เลย มาแล้ว ไม่ผิดหวังเลยจ้ะ เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบแก่แล้วนะ ทีละดอกเนาะ ทีละหลายดอกก็ได้จ้ะ มันแตกหมดแล้วเนี่ยนี่ อันนี้ไปอบอย่างเดียวเลยทุกคน แบบนี้นะ แตกแล้วเนี่ยแตกน้ำ ดูดิ อุ้ยเสียดายคักนะ ขายาวจ้ะ นี่ ตรงไหนอีก เดี๋ยวมองหาก่อน โชว์ตัวอยู่นี่ <laughs> ดอกหนึ่งเอาเลยจ้ะ นี่ ของอร่อย กวางเดินกินสบายเลยจ้ะทุกคน <laughs> กวางบอกอิ่มอิ่ม <laughs> โอ้ยสปาร์ตเพื่อนๆสะออนค่ะ เห็ดมีทั่วป่าเลยจ้ะ โอ้ย แต่เปราะมากนะ นี่ นี่จ้ะทุกคน เข้ามาลึกอยู่จ้ะ คนเดียวแหละ เพราะพี่เขาไม่มากันแล้ว เราเสียดายเห็ดอะ เล็กๆก็เยอะจ้ะ ทุกคน เห็ดแทบจะล้ม เห็ดแทบจะล้มแล้วจ้ะทุกคน ดูดิ โอ้ย ดอกนี้อีกทุกคนดู นี่จ้ะโอ้ยว้าทุกคนดูดิ โอ้ยเพื่อนๆเราต้องเอาทีละดอกนะ ดูดิขาเขา เก็บเร็วมากเห็ดพังหมดเลย จ้ะ ดูเห็ด นี่จ้ะดอก งามมากเลย ดูดิ นี่นะ นี่ทุกคนดูดิ อู้เห็ดทุกคน ดูเห็ดดูเห็ด ขายาวจ้ะ เอาเฉพาะที่ขายาวนี่ นี่ ดูดินะอุ้ยเหยียบเห็ดไปแล้วดอกนะเพื่อนๆนะต้องขออภัยด้วย เละตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ <laughs> ฝีมือเรา ทุกคนดูเห็ด เห็ดกอนี้สิ โอ้ย ใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวเอาไปทั้งกอเลย เล็กๆแต่อร่อยนะอันนี้เนี่ย ไปผัดขิงเนาะ โมงกว่าแต่ว่ามืดมากเลยตอนนี้ ดูดิเพื่อนๆดูเนื้อมันดิเหลืองเหลืองจ้ะ อืม อุ๊ย กระป๋องมาใกล้ๆเหลืองจ้ะเพื่อนอร่อยอย่างเงี้ย ดอกกำลังกินเอามาเลยนะจ๊ะเหมาเหมา โอ้ยป่ามืดค่ะทุกคน ป่ามืดมืดดูดิ กายไอ้เพื่อน ขานี่คำได้เลย นี่ดูคำขาได้เลยจ้ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวถุงใส่ต่างหากว่าเห็ดกับเนยแล้วก็หอมเหลืองนะจ๊ะอันนี้จะทำพายเห็ดจ้า เราก็ทำสองถาดนะจ๊ะอันนี้คุณลุงเป็นคนทำจ้ะ แล้วก็เอาเห็ดที่คั่วกับหอมใส่เนยด้วยเนาะโรยโรยโรย เตาอบแล้วนะ ทำไปเรื่อยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าทุกคนสีสวยมากดูดิ นะสีสวยมากเลยจ้ะ สีกำลังกินเลยจ้ะพายเห็ดดำขาเหลืองนะจ๊ะ